สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับที่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับที่เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ เป็นกิจกรรม ท่าเปิดตัวใหม่ แล้วก็เป็นว่ากิจกรรมเพชรตรงนี้ นี่นะต้องอธิบายแบบว่ายากๆนิดนึงครับ เดี๋ยวค่อย อ่ะ ก็ สำหรับ Lucky Royale นะครับ ท่าเปิดตัว โคตรเท่ ถ้าเปิดตัวจิ้งจอกเก้าหาง ก็เป็นตู้แปดนะครับ เหมาตู้นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่านะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่าให้เราเลือกสองอย่างเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ถ้าพี่บอมเลือกก็น่าจะเป็นแบบนี้ ครับ เลือกปั๊บ แล้วก็ให้เราหมุน ปุ๊บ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 นะฮะ อ๋อก็เหมือนเดิมนะผมไม่ได้หมุนให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะหมุนใน stream นะครับ มีแจกเพชรด้วยนะครับ เดี๋ยวมีไม่นะไม่ดูไม่สุ่มไม่ดูนะครับ ก็ มาสุ่มทุกตู้นะครับ แต่ผมสุ่มอ่ะเองเฉย YouTube อ่ะคือพี่บอมอ่ะว่าเราทำคลิปแบบ preview แล้วก็ตามกันมาได้นะครับ อ่า เอาทุกอันอยู่แล้วนะครับ ผมเนาะตู้นะครับ โทษด้วยที่
โอเค เดี๋ยวเราไปอยู่หน้า ไอ ดี กันเลยดีกว่านะครับว่า ไอ ดี เข้าได้หรือเปล่านะครับลองดูนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเนาะก็ยังไงก็รอดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับผมเนาะก็อย่าลืมนะครับเว็บนี้บอกเลยว่าสุ่มได้จริงนะครับทุกคนเนาะก็มีแจก ไอ ดี ไปแล้วห้าร้อยกว่า ไอ ดี นะครับทุกคนเนาะก็ไม่เชื่อไปดูหน้าเพจได้นะครับเนาะหลักๆก็ประมาณนี้ครับโอเคโอเคครับก็นี่เลยนะครับ ไอ ดี ปักธงนะครับใครที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้อยากลองเล่น ไอ ดี ปักธงนะครับก็ลองสุ่มได้ดูนะครับบอกเลยว่าใครดวงดีอาจจะรอบเดียวได้เหมือนพี่บอมนะครับเนาะก็บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับลองคุ้มดูนะครับบอกเลยว่าสุดๆเลยนะครับเนาะก็ลองสุ่มดูครับคลิปด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอย่าลืมนะครับเป๊ปปี้นุกเกอร์นะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยครับ
ขอโทษจริงๆนะโอเค ประมาณนี้นะครับหลักๆครับผมเนาะแล้วก็เมื่อวานเป็นยังไงบ้างครับ สู้กันโหดมากเนาะ อายุเคกับเจอเกมซิ่งเนาะ จอดนะครับ มากนะ โอเคหลักๆก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับ ผิดพลาดอะไรประการไหน ครับมาสั้นๆเนาะเดี๋ยวเนี่ยพูดให้ฟังอะไรก็ได้นะครับ สุดคุ้มนะครับ ก็โปรโมชั่นเนี้ยนะครับ เราต้องมีเพชรน้อยนะฮะซึ่งผมมีเพชรเยอะเนี่ยมันจะไม่ลดนะฮะ มีเพชรมากกว่าห้าร้อยเนี่ยจะไม่ลดเปอร์เซ็นต์จะไม่ลดเลยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเพชรศูนย์เพชรถึงห้าสิบ เราก็จะมีโอกาสเติมนะครับนะเติมได้ ขั้นต่ำเลยเจ็ดสิบเก้าเพชรนะครับถูกมากๆนะครับ แบบว่า อยากได้เติมถูกๆต้องมีเพชรน้อยนะครับ แต่ว่าต้องเพชรน้อยได้ไง ก็ต้องไปใช้เพชรให้ถึงศูนย์ก่อนแล้วก็เติมนะครับประมาณนั้นเลยฮะก็คือนะฮะ แล้วก็จะได้เพชรห้าร้อยยี่สิบเพชรในราคาเจ็ดสิบเก้าเพชรเอ้ยเจ็ดสิบเก้าบูท แล้วก็ได้ ห้าร้อยยี่สิบเพชร โอเค หลักๆประมาณนี้ครับ ครับผม ครับ